เริ่มต้นปีใหม่กับงานใหม่ ขอเตรียมสวยจัดเต็มด้วยการมาร์กหน้าแบบฉ่ำๆต้องใช้สำลีพิเศษในวันพิเศษหน่อยละ อืม อยู่ไหนนะ อย่าบอกนะว่า
เอานี่ไป V Care Nourishing Facial Pad สำลีฟองน้ำแผ่นใหญ่ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของสารบำรุง ปราศจากสารเคมี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และยังยึดติดกับผิวหน้าได้มากกว่าสำลีทั่วไป และช่วยให้สกินแคร์เข้าสู่ผิวได้มากขึ้น
อู้ว้าว
หยิบง่ายแผ่นใหญ่สะใจ เนื้อสำลีบางเบา นุ่มไม่กลัวบาดผิว สะดวกใช้ง่ายใช้ได้ทุกวัน
โห ง่ายมากผิวสวยพร้อมละ ไปดีกว่า
ไปไหนอะ
ไปซื้อ วี Care จ้า
ว้า
บาย
ว